จ้านะจ้า มาตามครูดูครูรู้มา
ทำจริงไงเลี้ยงปลาวัวนี่ไปไปเดินไป
ป้าห้ามลงน้ำนะ
เออเดินไปแหละเออ
มามาค่ะ
บ่นอยู่นั่นแหละ ไปไปเดินไปเดินไป
โอ้โกรธด้วยนะ
เดินไปเดินไปเดินไป
เอาผู้เฒ่า
แก่ทางลงก็สุดยอดแล้ว
ทางโลกง่ายก็
ค่ะ ยายดูซ้ำอยู่บนห้องดอก ทางลงสบายอยู่
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ย
นี่เหรอร้อย
อันนี้สอนใหม่นะ
บาย
น้ำลึกกว่านะฝน อ่า มันลึกขนาดเด้อระวังเด้อ
ได้ละนานนานห้ามไม่ออกจากฝั่ง
แบบกำลังจะทำ
เอาเฮ็ดเนี่ย
แต่ว่า
ก็คือเนาะ
ฮะ
น้ำฝนยังไม่ย่านน่ะ
ของงานผม
ได้น้ำเป็นกระซัง
ฝนมันใหญ่เด้อคนไหนว่าน่ะ
น้องอยู่นี่เด้
อยู่นี่นะ อยู่กับหลานแล้ว
อยู่หมองหลานเนี่ย
โอ้
อยู่หมองอีน้ำฝนอยู่นี่
คุณด่าน้ำฝนได้ตั้งหลายคุณน่ะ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 
โอ้รถขนาดเพชรดิ
อ่ามันเขายืนนี่
โอ้ย
ไปไปไป
ใส่งมกันไหนแล้วน้ำฝนงมต้องฟังเลย
ไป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 
เอาน้ำหน่อย เอาน้ำขอนหน่อย ระวังเด้อหนา
ไปเก็บห้องไปเลยปะ
อ๋อเขาต้องหาเอาน้ำทางน้ำ
อืม
ถึงแล้ว นี่ดิ
คุณน่ะอีเมลคิมออกนะ
โอ้ยไม่อย่างลูก
แต่ต้องเลยน้ำ
ใจเผาลงมาได้ยังไง
น้ำเย็นเย็นป้า
โอ้น้ำเออโอ้โอ้โอ้น้ำ โอ้
มีน้ำเลยนี่
นี่ระวัง
ป้าห้ามไปทิ้งห้ามเข้ากลาง
ได้ไหมโอ
ได้สองเมตร
โอ้ได้ไว้ได้ไว้ได้เว้ย
ไป ฉันจะลงจะใด
ไปเลยมาลงเลย
เล็กน้อยเอาหมดแล้ว เห็นมันร้อยองลององลองไปยังฝุ่น
ลาไปพุ่นมาหรือยัง ไปพุ่นมาหรือยัง
ไปพูดมาและจ้ะ
ไปพุ่นมาแล้ว
ไปบ่ได้งม
มันเอาเบิร์ดละเบอร์ซัน
หาไม้เกาะซื้อ
เราก็งมงมไม่ได้นะ
ๆน้ำเย็น
เออเรามาเพื่อโดดน้ำมาแล้วเอา
เย็นจังเลย
เออเออน้ำ
ได้จักเม็ดแล้วล่ะเธอน่ะ
บ้า มันร้อนเนาะเขาก็อยากเล่นน้ำ
โอ้กูยังนะ จะได้ให้ข่อยลงเบิดก็โอ้ได้สองตัวเลยไม่ยังไม่ได้คู่อ่ะ
นี่จูบกันน้ำนี่
มันเป็นผัวเมียกันไหม
ข่อยไปลงเลยแล้วข่อยยาน
งานนี่
นี่ข่อยได้ที่เดียวสองเลย
เน่าวะ
โอ้เนาตัวหนึ่งเออพี่พี่พี่ตัวหนึ่งเหยียบอยู่พี่
เย็น
เจอแต่หอยเน่าอ่ะ
โอ้ยน่ะ
หอยเน่าทั้งนั้นโอ้ หอยดีน้อยเดียว
บนเอา
ป้ามาลงมาพอแล้ว
โอ้ ตอนนี้หาไปชั่วโมงกว่าแล้ว นี่แหละหอยตามธรรมชาติหอยขม
แม่ตามว่าทัน
โอ้ได้เยอะได้เยอะรอบนี้ อ่ะนี่ก็อีกถุงหนึ่ง โอ้ยังหากันอยู่
ไม่ตาม
เออ
ได้ไหมพี่
โอเคโอเค
ถ้ากันมันงมหอยอ่ะ ถ้าหนาทั้งรอบ้าน หนาทั้งสายพุ่นน่ะมันบ่มี
โอ้ย
มันมีแต่เห็นบัดนี้มันงมนาย พูดละ หางมันน่ะนะ อันนั้นหางอันนี้หัวติ อืม ทำไหนไปที่นี่
ได้หลายตัวได้หลายตัว
ดีกว่านะ
อันนี้น้ำที่ใส่ทั้งบ้านเนี่ย
เหรอ
ป้าถ่ายถ่ายแล้วก็ลงมางมเพราะว่าหมายังไม่ได้ใส่ถุงข้างในนั่นนี่
ได้หลายตัววะ
โอ้มันก็ไม่ใส่ เห็นได้สองลูกละ
ไหนโจดิโจดิ
ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายแล้วก็วางโทรศัพท์นะ
เออ
นี่ โอ้เดี๋ยวก็
หมาหนู
อืม
หน้าฝาว ตามหอยไง
ไปไหนหมดล่ะ
เนี่ยเนี่ยหาคนเดียวด้วยนี่
<laughs> เนี่ยตั้งไว้แล้ว
ตกไปตก
หอยไงใช่ไหม
โอ้ย
มันหลุดไง มันมาได้มันหลุด
มวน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 
เดี๋ยวระวังหมามันชนท่านเลย
เออนะ
ตรงนี้มีแต่หนามนะว่า
ไม่ต้องบอกก็รู้
เนี่ยมันอยู่รอบเอวมันก็รอบเอวแบบนี้
เออ
โอ้โห หมาไอ้ไอ้โอ้หอยเกาะรอบเอว บ่อยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เจอแล้วตะกี้โอ้ใส่นี่ ลูก
ตัวบังหันนะ
หมายังเหนื่อยเลยดู
เออ
บอแมนอันนั้นตัวใหญ่
ก็โมเมนเนี่ยมันโมเมน
โอ้ยเรื่องขวัญว่าจะไปเอาขวัญมา
ได้เยอะไหม เอ้ยเราจะได้หลายตัวอยู่
เนี่ยได้ใจ
ไอ้ตรงกรอบๆนี่โอ้ยตายทั้งนั้นเลย ต้องลงไปลึกๆหน่อย
ก็หอยมันขึ้นไปตาย
อากาศมันร้อนไงแต่ตรงนั้นมันจะเย็นแต่ลงไปหน่อยนึง
อืม ลงมา
นะ
ลงมา แต่ห้ามลงลึก
เอา
นะ ซื้อขอนใหม่กันนะ
โอ้เรื่องขอนไม้บ่อยกูจะเว่าให้ฟัง
กูก็ย่านเด้อกูเว้าอ่ะ
อย่างนะ
เป็นอย่าง
มากับแม่ไพ่นี่แหละ อันอยู่ในกลางเพื่อนแม่บ่อย
อืม
คือกันกับคนกินอัน มุมหนึ่งแหม
เด้
อืม
มัน กัดกินข้างหนึ่งแหม กัดแห้งๆ ตาไพ่ก็ตกใจคือกันเนาะเอ้า
เอาได้หลายหลายนี่เนี่ย
มีคนอันนั่งอันง้อยข้างห
โอ้ย
อุ้ย อะไรวะเนี่ย แหวมว่า
นี่มันอยู่มันก็จะอยู่เต็มเลยนะ
หาเลย บอยเคยหาแล้ว
ไปโดดไป
ไปเด้อ
ดูบอยเลยทำอะไรเนาะ
ว่ายน้ำ
ไอ้นั่นหนาหอยใช่ไหม
ว่ายน้ำ
ว่าไปหยังใส่จ้ะ
บ่มัดเอิ้นปากไว้เว้ย
เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นกันหาย
ไหนหอยดูดิหอย
ใส่เสื้อกัน
โอ้
ใส่เสื้อกันไปใส่เสื้อกัน
หน่อยหนึ่งก็ได้
ใส่เสื้อ